ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ครบปีแล้วนะคะ ยังคงรักษาสภาพบ้านให้เหมือนคาเฟ่ เพื่อนๆมาหาที่บ้านก็บอกว่าทำไมบ้านยังคุมโทน เคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ เวลาเราเลือกซื้อของเข้าบ้านออมเรื่องมากมากๆค่ะ นอกจากจะคุณภาพดีแล้วต้องสวยเข้ากับบ้านด้วย ล่าสุดออมเพิ่งสั่งเจ้าตัวนี้มาค่ะ Coway Storm ทู
ส่วนตัวแล้วออมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ Coway ค่ะ ก่อนหน้านี้ออมเคยรีวิวเครื่องกรองน้ำรุ่น MY ICE ไปด้วยนะคะ ตอบโจทย์มากๆ ทั้งคุณภาพดีไซน์วางตรงไหนก็สวย พอมาเครื่องฟอกอากาศก็เลยตัดสินใจได้ง่ายเลยค่ะ ว่ายังไงก็เลือก Coway
เพราะว่าช่วงนี้เพื่อนบ้านกำลังต่อเติมบ้านกันรัวๆเลยค่ะ รอบบ้านเราก็เลยฝุ่นเยอะ ก็ต้องหาเครื่องฟอกอากาศดีๆติดบ้านไว้ค่ะ และมาจบที่ตัวนี้แหละค่ะ เขามีนวัตกรรมกรองถึง สี่ ขั้นตอนเลย กรองละเอียดตั้งแต่ฝุ่น พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ พี เอ็ม สองจุดห้า และ พี เอ็มสิบ
ตัว
นี้เขายังมีนวัตกรรมไส้กรองที่ช่วยเรื่องของการดูดกลิ่นด้วยนะคะ คนที่เลี้ยงสัตว์หรือทำกับข้าวก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ และที่สำคัญดีไซน์สวยเข้ากับบ้านมากๆ ครอบคลุมความกว้างถึงห้อง ห้าสิบ ตารางเมตรเลยค่ะ
บริการก็ดี มีโคดี้คอยดูแลทำความสะอาดเปลี่ยนไส้กรองให้ตลอดสัญญาเลย ใครที่กำลังมองหาเครื่องฟอกดีๆ ออมแนะนำ Coway เลยนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์หรือบูธ Coway ได้ที่สาขาทั่วประเทศเลย